ดูมันกวนตี
ไปลองเลยช่างเล่นเลย
มาดูรถ ไหนขับได้ยัง
ครับเอาครับนั่ง มาฟังสตาร์ทเองเลย มันก็น่ามีเลย แล้วเปิดก๊อกน้ำมัน ขาอย่าบิดขาอย่า เอาขึ้นเลยขึ้นขึ้นเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอาเอาตรงดินตรงดินก่อนไม่เป็นไร
ไม่ไม่เกี่ยวโทษดิ
เออ ไม่กล้าดันกลัวมันฉีก อ่ะแล้วไม่เอาออกอีกอ่ะ
ยังไม่ได้ขี่ตรงอย่างเดียวแล้วหนูก็เบรก
ได้รถแล้วพาดีใจ วันนี้พาฝึกซ้อมเดี๋ยว ลองทุ่งนา
เฮ้ยเราไปลองทุ่งนาดีกว่า อันนี้ลองลองดูเฉยๆว่ามันขี่ได้ยังถ้าขี่ไม่ได้จะได้ให้ช่างเขาทำต่อให้ไง
เอาลอง ลาดินก่อน เฮ้ยแรงว่ะ ลงจุดเลย คือวันนั้นเติมน้ำมันเลย เบาอ่ะ เบาเบา
ลองก่อนลองเบาๆก่อน
เซฟไปลอยอยู่เซฟ ขาลงพื้นเลย อ่าเอาขาล่างขึ้นเลยอะไรเลย เอองั้นแหละ
ไปเรื่อยๆนะครับนะครับมันจักรยานอ่ะ
เออไม่จักรยานอ่ะบิดเบา
จักรยานเหรอลูก
อยากให้มันไปก็บิด
เออ
อยากให้มันหยุดก็ปล่อย
นิดเดียวนิดเดียว
อยากให้มันหยุดเราก็ปล่อยแค่นั้นแหละ อยากให้มันไปก็บิด
หนูจะหนูจะเลิกขัดหนูก็ก็เลิกบิด
บิดเด้อเออนั่นแหละ
เอออย่างนั้นแหละลูกประมาณนั้นแหละมันไม่แรงมากหรอก
ไม่ต้องขาขึ้นหรอก
ไม่ค่อยจับไม่ต้องกลัวเฮ้ย
เออไปเลยบิดไปเลยบิดให้มันไปเลย
ไม่อยากฟังดิ
เออไป
เออ
ไม่ไม่รอจับหนูไง
ไป
เออเราจับ
ลูก
เออ
นั่นแหละ
ไปเลยไปเลย
มันปั่นจักรยานไงเฮ้ยมันเจ็บขาพี่
บิดก่อน
ได้อยู่ได้อยู่เออ
ได้แล้ว
มันได้แล้วลูกได้แล้วเก่งมาก
ไม่ล้มไม่ล้มไง
เอามาเดี๋ยวดึงให้
เก่งมาก
เอาขาลง หนูต้องเอาขาขึ้นข้างเดียวก่อนแล้วบิดบิดบิดไปก่อนไม่เอาขึ้นเอาขาขึ้นแค่ข้างเดียว
อาขาขึ้นทางเดียว อ่ะ
บิดให้มันไปก่อนบิดให้มัน
ก่อน
เอาเลย
ไปก่อน
บิดก่อนบิดบิดเลย
อ่าบิดบิดก่อนเอาขาขึ้นได้
บิดก่อนบิดก่อนให้ขาขึ้น
ไม่ไม่บิดก่อนแล้วค่อยเอาขาขึ้นอีกบ้าง
เออเอาขาลากกับพื้นก็ได้
หนูเอาขาลากกับพื้นก่อน
จะเป็นมากกว่า
อย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิด
เดี๋ยวซ้อมซ้อมจะได้บิดขอบบนปลายไม่เลย
เดี๋ยวซ้อมก่อนเออ
เดี๋ยวทำให้ดู เอออ่า
เออเอาขาขึ้นแล้วค่อยบิด
เดี๋ยวจับให้อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวจับให้แล้ว
เอาขาลงก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขาขึ้น
บิดเลย ยอดเอ้ยเอากลับขึ้นกลับขึ้น
สายมันไม่เจ็บหรอกคันเล็ก
เบา
หนูต้องเอาขาลง
นิดเดียว
เอาขาลงลากพื้นเลยไม่เป็นไรลากกระเบาเออ
ก่อนเอาขาเออเอาขาลงข้างล่างเลยค่อยลุกเออค่อยลุกมาแล้วเอาขาขึ้น
เออ เออเออนั่นแหละ
ไป สุดยอดเก่งมาก
ไอ้พัดต้องหัดจับเบรกไปด้วยจับเบรกไหนลองจับเบรกดู
ก็ฝึกมา
เหนื่อยแล้ว
อ๋อจับเบรกไปด้วย
เดี๋ยวลองทุ่งนา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองทุ่งนาดีกว่าตรงนี้มันอันตรายเนาะ โอเคเราไปลองตรงทุ่งนาดีกว่ามันไม่ไม่อันตรายมาก
ให้พี่ลองลองให้ดูหน่อยพี่
ก็ถือว่าพอได้แล้วใช่ไหม
เกือบล้มเมื่อกี้
เดี๋ยวเหรอ
แต่ยังไม่ล้มนะ
อ๋อ คุณก็ปิดกัน โอเคถือว่าได้อยู่แล้วพันเนาะขับได้ไหม
พี่อย่าลืมน้ำมันเด้อ อ้าวไม่มีท่อ
เดี๋ยวแม่แพนพาไปสนามมอเตอร์คอร์สโอเคไหม
ได้ เฮ้ย
เอามันไปดังแรงเลย
เฮ้ยไม่ได้ขี่ขึ้นสูงก็ไปขี่ตรงทุ่งนาเฉยๆเพราะว่าตรงนี้มันมีถนนรถเนี่ยสำหรับหนูมันอันตรายโอเคไหมแต่ไปขับตรงนู้นหนูก็ไม่ต้องบิดแรง
เมื่อกี้ขี่
โอเคเดี๋ยวพาไปฝึกโอเคไหมครับ
แล้วเปิดไงพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูขี่รถแล้วก็เอาขาขึ้น
ได้
อ่าโอเคไปเลยไหมไปลองทุ่งนาเลยเนาะโอเคปะไปกัน
เมื่อกี้เกือบล้มอ่ะ
นั่งลำบากต้องนั่งประมาณนี้
อะไรวะ
ชอบไหมพัด
ชอบไหมเองอ่ะชอบไหม
เมื่อกี้มันเป็นนี่นี่นี่คืออะไรไม่รู้โคตรงง
ก็เสียงรถไงเงี้ยนๆไง
นี่
เดี๋ยวหนูมาแล้วเราไปดู
เฮ้ยหนูจะชน
ดูเลยไหมเขาขับถ้าถ้าจะจอดก็เบรกเนี่ยเห็นไหมเขามีเบรกจับเบรกไหมนะ
เหมือนจักรยานอ่ะพัด
อ่า เหมือนจักรยานเลยมีเบรกด้วย ลองทุ่งนาเนอะให้ลองทุ่งนาดีกว่า สบายไป ไปนั่งเลี้ยงนั่งเลี้ยง ไป หามอเตอร์คอร์สเจอกัน พอให้หมดไปได้ชิวๆพอ ไป
ขอลองเขียนเล่น
อันนี้
หากินดูได้หา
เรารถมาแล้วเนาะอันนี้เราก็จะไปลองที่ไหนนะ
เฮ้ยลืมไปยังไม่มีชุดกับหมวกกันน็อกเลย
ก็เรายังไม่ต้องขี่เร็วขนาดนั้นไงอ่าขับเบาๆเป็นทุ่งนาไม่เป็นไรลูก
เบาๆทุ่งนาไม่เป็นไร
ว่ามันล้มมันก็ไม่เจ็บหรอกแต่ว่าถ้าเราขับแรงๆอ่ะเราต้องใส่หมวกกันน็อกกับชุดกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอเคปะนุ่นเขากำลังเดินทางลอยลายลอยลายมาแล้วคุณอ่ะ
แต่หนูจะขี่เร็วดิ
นู่นนู่นนู่นเขากำลังเดินทางลอยลายลอยลายกันตามมาแล้วนู่น โอ้
แต่หนูจะขี่เร็วๆดิ
โหโอ้โห ขี่เร็วขนาดไหน รถรถมันขี่ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ไป
หมอว่าเป็นอย่างขี่เร็วได้ไหม
ถึงแล้วเด็กพาร์ท
อ่า
ไหนจำได้ไหมเนี่ยว่าตรงไหนเนี่ย
ทำได้แล้ว
มันต้องขับเข้าไปไหม
ทำได้
ขับเข้าไปไหมเนี่ย
ลัดเข้าไปเลยนี่
แล้วตรงไหน
เอาตรงทุ่งนาดีกว่า
เออก็เอาตรงทุ่งนาแหละมันค่อยไม่นี่มาตรงนี้มันเป็นฝุ่นเลยเดี๋ยวค่ะขี่ไปมันไม่ยาวตรงนู้นค่อยยาว
นี่
โอ้
เอ้ยรถเราขี่ขึ้นดิลองดูเพื่อขึ้นได้
โห โอ้ย มึงทำไม่ทั่วเนาะ
ได้ขึ้นได้
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ลองดิ
บอกให้เขาลงก่อนไม่เขาขอลงก่อน
ได้ได้ได้ ลองได้ไม่ต้องได้
ให้เขาขอลงก่อน
ได้
โอ้ยไอโอม โอ้ยหือ
เขางงนะ เอาไม่เห็น
เอาถอยลงโอม
ขึ้นมาทำไม
ถอยลงดีกว่า
หนูก็ยิ่งกลัวเหมือนกันเนี่ย
ลง
กลัวระเบิด
โอ้เขายังไม่ปิดประตูรถเลย
โอ้ยยังชัน
โอ้ชันเกิน โอ้ยหนอหือ
โอ้ยยังมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูดีๆก่อน
ปิดดิป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหนอหือ
ก็ดึงออกมาเลย
ไม่เอา
ไอ้พัด
ไป จะเล่นอะไรหรอกเนาะแต่ว่าก็ได้ รถทุกคันนี่พังหมดเลย
โอ้
แม่งเอารถเอกระบะมาโดด
โอ้
โอ้ยโอ้หัวมันใจนี้
ยโอ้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 ย
โอ้ยังยังชันเลยรถดูนี่
เอาพัดลงไปก่อนไปลูกไปไอ้อุ้มขี่ของเขา
ลงกับพ่อปีเฮ้ยพี่แดนพี่แดนเดี๋ยวมา
ไปลงฝั่งนู้น
อย่า
ให้เขากำลังโดด โอ้
ครับจ้าเดี๋ยว ไอ้นั่นสั้น มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกกว่า ไม่ไหวเนี่ย
เขากำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเราจะได้ขี่ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้ขี่นะเนี่ย
เอาเอาลงมาไอ้เซฟรถน้อยลงมา
เอ็งจะได้ขี่ไหม
เอาพาไปเอารถน้อยมา
ไปไปเอารถลงมาเร็ว
เลยไม่ไหว น้ำอะไรนะ
อ่าซ้อมซ้อมเบาๆอ่ะขึ้นเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
สตาร์ทเลยพี่
โอ
เอาขาออก้ก่อน
เอาไม่ต้อง
อย่าเพิ่งเอาขาขึ้น
ปิดเข้ามา อันนี้นะโอเคเรียบร้อย อ่ะมาเองเลยเหมือนเดิม
ไม่ต้องเอาขาขึ้นเอาขาลงนั่นแหละลากไปก่อน
เออ
ถ้ามันแรงก็ปล่อยถ้ามันแรงก็ไม่ต้องเปลี่ยน เไปเลยขี่ไปเลย พี่สบายกระจาย เอ้ยได้เฉย
เฮ้ยได้เลย
เอ้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยได้ ไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอ้ยว่าเห็นไหมไม่ยากเลยพาร์ท
ได้ไหม
โคตรยากเลยอ่ะ
ไม่ยาก
พื้นฐานพื้นฐาน
โคตรง่ายเออ
เลี้ยวไม่ได้ว่ะ
เอาเลี้ยวก่อนเลี้ยว
อ่ะเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเบาๆเบาๆก่อน
ก่อนเลี้ยว เอาเลี้ยวแล้วปิดให้
เปลี่ยนไปก่อนถ้าจะเลี้ยวอ่ะไม่งั้นตายแน่
เอา ไปเลยโตแล้วครับเอาขาลงก่อนเออ
เอา เอาขาลงไม่ต้องเอาขึ้นไปแล้ว ไปเลย เฮ้ยมันสุดเลยพี่ มันถอกหมดปลายเหมือนพี่เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบิดด้วยบิดด้วย
บิดเออบิดขึ้นเลยบิด
บิดเลย
บิดบิด
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เออ เห็นไหมไม่ยากเลยพาร์ท
ยาก
ไม่ยากเลยง่ายมาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เฮ้ย
อ่ะ เบาๆเออเบาๆเบาๆ
เออเบาๆ
พอแล้ว
เฮ้ยมันสนุกดิมันชอบดิ
ขี่ไปเรียนเลย
มันชอบดิพี่สนุกดิ
เฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ยร้องทำไมมันร้องหรือเปล่า
สนุกไหม สนุกว่ะ
ได้ร้องไหมเนี่ย ยอมยัง
ห้าม
ยอมแล้วเหรอ
สนุกไหม
พอแล้ว
สนุกไหมสนุกไหม
มันจุกอ่ะ
อ๋อมันสั่น
มีคนมาเชือนจุกตู้ตู้ตู้
เนี่ยเอง ไอ้
ไอ้เจ้าทำมากระแทกถังทำไมเนี่ย
เออ
ให้ก็ถอยไปดิ
เอาเอาลองไม่กระแทกเลยครับ
เอ็งเดินตูดมา
ไปเออ
เออ
เออ
นั่นแหละ เอาขาลงก่อน
เอาขึ้นทีละข้างขาขึ้นทีละข้าง
ขาลงก่อนบิดก่อน
ขาขึ้นทีละข้าง
ขึ้นทีละข้างเออพี่ไปก่อน
ขึ้นทีละข้าง
เอา เฮ้ยไม่ล้มเลยว่ะ
เออว่ะเก่งหน่อยพาเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เอาขาลงก่อนไม่ต้องเอาขึ้น
เอาขาลงข้างเดียวก่อน เออไปเลย เออ
นั่นแหละบิดบิดไปเลย
ไปเลย ไอ้อาเมื่อกี้ลอง เมื่อกี้ลองลงทำไม
ไม่เป็นไรไม่เจ็บหรอกไม่เป็นไร ไม่เจ็บหรอก
เฮ้ยร้องมาเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เฮ้ยไม่ร้องชื่อเลยว่ะเฮ้ยทุกคน
สุดว่ะพัด
เอ้ย
ตบมือเลยครับผม
สุด
เฮ้ย
สุด
จุกอยู่
เฮ้ยพัดเห็นไหม
ถือว่าเก่งแล้วนี่
พี่เขาตบมือให้ด้วย
เอ้ย
จุกจุกอยู่ดิ
โอ้โห
สุดนะ อ่ะ
ไม่มันเจ็บ
อ่ะพักก่อนพักก่อน
มันเจ็บ
เอาพักก่อนพัก
โซ่ตกโซ่ตกโซ่ตก
เออสุดสุด
เฮ้ยสุดยอดเลยเฮ้ย
มันจุกจุกอยู่ดิ
สุดมาก
มันสมควรที่จะจุก โอ้เจ็บท้อง โอ้ ไม่พื้นมันไม่เรียบใช่ไหมพัด
เออพามันกระตุกไงต้องพื้นพื้นแบบเรียบ
ใช่ไหม
มันก็พุ่งเลยอ่ะพุ่งเหรอ
อ๋อแล้วกล้าขับอีกไหมครับเนี่ย
ตัวเองมัน
หรือ
กล้า
ตัวเอง
อ๋อกล้าขับอีกไหมเนี่ย
ขับอีกไหม
กล้าอยู่แต่
เออมันสุดอยู่แล้วมันสุด
เดี๋ยวเอาพื้นเรียบๆดีกว่า
เอออันนี้มันก็สะเทือน
เอง
อันนี้มันมันไอ้นี่ไง
ไง
มันก็เลยหนูเอาเอารถไปอยู่ใช่ไหม
อันนี้มันสะเทือนไง
ต้องพื้นเรียบๆหนูขี่ได้ไกลมากเลย
มัน มันกระโดดไงเมื่อกี้
เออใช่มันไปขึ้นหอเรามองไม่เห็นไงเดี๋ยวเอาพื้นเรียบๆดีกว่า
ใช่ไหมนี่นี่นี่ดี
เวลาพัดตกใจพัดต้องหยุดบิดไงพัดต้อง
ไม่
อ่าไม่ใช่ว่าขี่ไปต่อ
ห้ามบิดไง
โอเคโอเคอ่ะมือกัน
แต่ไม่เจ็บนะ
วู้เฮ้ยไม่เจ็บเหรอ
อืม เฮ้ยสุดว่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยแสดงว่าก็นี่พื้นฐานนะครับผมก็น้องๆอยากมาเรียนฝึกถอกหวยขาดนะครับผม
สุด
ให้พาดสองก็ได้อย่างนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบหน้าซื้อชุดให้มันพร้อมเลย
เดี๋ยวซื้อชุดเลยนะนี่ไง
มันจะได้ถอกหมดไป
ล้มเมื่อกี้ล้ม
เอาไหมเอาเอาเอาหมวกกันน็อกไปเลือกอะไรนะเอาหมวกกันน็อกแล้วก็ชุดใช่ไหม
มันล้มเลยเมื่อกี้ตรงนั้นอะ
เออโอเคแล้ว
โคตรเจ็บ
แล้วแล้วไปซื้อชุดก่อนเนาะแล้วก็มาถอกใหม่โอเคไหม
ไม่จริง
กล้าขี่ไหมเนี่ย
เจ็บเลย
อันนี้เป็นดินเฉยๆรู้ไม่เป็นไรหรอก หนูต้องขี่ไปพื้นถ้าสมมติว่ามันจะล้มใช่หนูก็ต้องเบรกแล้วเอาขาลง ไม่ใช่ว่าบิดเมื่อกี้หนูจะล้มหนูยังบิดไปต่อ
แล้วหนูก็ไม่ต้องบิดเพิ่ม หนูไม่ต้องบิดต่อ
เออ
ถ้ามัน
ถ้าหนูจะจอดใช่ไหมหนูก็หยุดบิดแต่มันก็หยุดเองเพราะว่ารถไม่ได้แรงมากนะคะ
หนูก็ไม่ต้องบิด
แต่ล้มไปก็ได้นะเพราะไม่ค่อยเจ็บเลย
เออน้องๆก็ควรใส่อ่าหมวกกันน็อกแล้วก็ชุดอ่าป้องกันนะคะ
กางเกงใน
แต่อันนี้มันเป็นเบาๆมันเป็นในทุ่งนามันก็ล้มมันจะไม่
แต่อันนี้ฝึกเฉยๆ
ไปแล้ว
เจ็บแรง อะไรนะ
<laughs>
ไปไปวิ่งไปดูเขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเป็นไรเร็วๆวิ่ง
ไปเร็วมาดูเร็ว <laughs> เร็ว
ตั้งขาตั้งแล้วเอาละเอาไหม
เป็นไร
ไม่ไม่ก็เรานึกว่าเขาเล่นแบบไต่ร่องไงเราลองลงดู
<laughs> อ๋อ
แล้วเป็นไงพี่เอาไม่อยู่เลย
<laughs>
อ๋อเอาไปไป มันมีมันมีการสะบัด ช่วยอะไรไม่ได้
โอ้ รุ่นนี้ใส่กันสะบัดแล้ว เลี้ยวไม่ได้เดี๋ยวใส่กันสะบัด
เอาเอาขี่ธรรมดาพอ เออน้ำมันหกไปเลย
ค่ะก็น้องพาร์ทก็ประเดิมรถ แล้วใช่ไหม
เจ็บมาก
เนี่ยแล้วบอกไม่เจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวไม่เจ็บคืออะไร
ไม่เจ็บหรอกเรา
มันเจ็บนิดนึง
เออมันสุดอยู่แล้วมันสุดอยู่แล้ว
อ๋อเจ็บนิดนึงแล้วเมื่อกี้บอกว่าเจ็บมาก <laughs> แล้วพี่โอก็เมื่อกี้ก็ขอคุยขาดล้มไปแล้ว
เจ็บมากอะ ที่เจ็บมากอะตรง
โอเคค่ะน้องๆเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาพาร์ท
เจ็บหมายถึงเจ็บมากไม่เจ็บ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เจ็บมาก
ไม่เจ็บหรอก
อ่าลาลาลาพี่ๆเข้าไปก่อนว่าเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาจะมาถอกหมดปลายให้ดู
สุดไหม
ขอคุยขาต่อ
เออไปได้ชุดใหม่ก่อนเนาะเพราะอันนี้เราถอกแบบเบาๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีชุดเนาะเอาแค่นี้ขนาดอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะยังคุยขาดเลยใช่ไหม โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมา
ขนาดพี่ปีเรายังเอา
ถอกให้ดูใหม่ค่ะบ๊ายบาย
เอาเอารถกระบะไปขึ้นตรงนั้นไม่โคตร
เอาบ๊ายบายก่อนลูกสวัสดีครับ
โคตรโคตรโง่
<laughs> อะไรแบบสวัสดี